ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับผมหายไปหลายหายไปหลายวันแล้วครับก็เป็นไข้ด้วยนะครับผมก็หยุดยาวไปหลายวันเหมือนกันนะครับผมตอนนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คก่อตู้เย็นรุ่นหลายปีแล้วครับผมสามสิบกว่าปีนะครับเป็นรุ่นเก่านะครับเป็นรุ่นของตู้เย็น National นะครับผม รุ่น เอ็น อาร์ ดี สองสาม เอ สาม นะครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นตระกูลของเขา Panasonic นะครับผมครับย้ายเปลี่ยนชื่อเป็น Panasonic นะครับรุ่นนี้ไม่เคยผ่านการซ่อมสามสิบกว่าปีนะครับเป็นรุ่นที่ทนโคตรมหาอึดนะครับอาการของเขาก็คือเบื้องต้นเขาบอกว่าตัดแล้วไม่ต่อการทำงานเขาเรียกว่าตัดละลายน้ำแข็งแล้วไม่ไปต่อว่างั้นครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวท่านหนูจะพาตรวจเช็คว่าสาเหตุที่มันเสียนั้นเป็นอะไรนะครับผมเรามาดูครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กกันดูก่อนนะครับนี่เลยครับผม เห็นไหมครับก็คอมนี่ของเขาแน่นอนนะครับตู้เย็นนะครับจะทนไม่ทนอยู่ที่คอมนะครับแล้วก็ระบบท่ออันนี้เขาเดินทองแดงล้วนๆที่หนูบอกว่าจะมีพอยติดอยู่อย่างนี้นะครับนี่อันนี้เป็น timer เขาเรียกนาฬิกาของเขานะครับเป็นตู้เย็นรุ่นเก่าถ้ารุ่นใหม่ๆเขาอาจจะมีเป็นเดี๋ยวนี้เป็นแบบโปรแกรมควบคุมนะครับเขาเรียกอินเวอร์เตอร์นะครับผมใช้ระบบเซ็นเซอร์อันนี้ใช้ระบบ timer นะครับผมจะเสียบปลั๊กนะครับ มับเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราฟังตรงนี้ก่อนถ้าตรงนี้ไม่ทำงานนะครับคอมยังเงียบนิ่ง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าครับ ถ้าคอมเงียบนิ่งแบบนี้เราไปดูครับไฟเข้าหรือเปล่าเราดูตรงนี้ก่อนนะครับ เปิดครับโอเคนะอ่าโอเคไฟติดนะครับผม ก็ไฟติดอยู่ แต่ทีนี้เรามาดูด้านบนครับ มับเข้าไปนี่ครับ ง่ายๆครับเรามาดูว่า ไฟมันเข้าแต่พัดลมไม่ทำงานนะครับ อันนี้ส่วนมากปัญหาเกิดตู้เย็นรุ่นเก่าๆนี้เราสามารถซ่อมได้ง่าย เราตรวจเช็คที่ไหนก่อนครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู timer นะครับเห็นไหมครับพัดลมยังไม่ทำงาน ครับเพราะระบบ timer นั้นเขาต่อพ่วงกับพัดลมนะครับเขาต่อพ่วงกับ timer ของนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมจะพาตรวจเช็คนะครับเอาทำการเอาไขควง เรา เราแคะแคะยังไม่ต้องถอดกันนะเดี๋ยวบางท่านก็อยากจะรู้ว่านาฬิกาเป็นแบบไหนนะครับอาถอดปลั๊กก่อนนะครับผมช่างหนูนะย้ำนะครับอย่าเผลอเลยนะครับถ้าบ้านๆทำก็ถอดปลั๊กก่อนครับเรื่องฟืนไฟไม่เข้าใครออกใครนะครับถอดนะครับนี่น็อตดำเลยนะครับ ถอดออกมานะครับนี่ครับมันจะเป็นล็อกแบบนี้ปลดหน่อย ออกมาอย่างนี้เลยนะครับผมดูนี่ครับสังเกตดูนะครับฝั่งนี้ครับมันจะมีรูสองรูนี่ครับน็อตนะครับสังเกตดูนะครับทำอะไรต้องสังเกตดูก่อนนะครับไม่ใช่เป็นงัดแงะส่งเดชแตกครับนี่ครับผมเดี๋ยวถอดให้ดูเลยครับว่าบางท่านไม่เคยไม่รู้ว่า timer นั้นเป็นอย่างไรออกมาแล้วง่ายๆครับไม่ยากนะครับผม ฝุ่นเกอะเลยครับผมว่าก็ไม่เคยผ่านการซ่อมก็ ที่จริงแล้วทนทนโคตรทนเลยนะครับรุ่นนี้ครับเขาเรียกว่าทายาทของ Panasonic นะครับแรกๆเขาชื่อชื่อเดิมของเขาคือ National นะครับผม มันจะมีตรงนี้ครับเดี๋ยวช่างหนูเอาไขควงแบนเราถ้าเราสังเกต เห็นไหมครับนี่มันจะมีลูกศรมันจะหมุนไปตามนี้นะครับผม นี่ ตามนี้เลยเขาเรียกเนี่ยตัวนี้ timer นะครับเห็นไหมครับด้านหลังมันจะมีรุ่นของเขาบอกอยู่นะครับเนี่ยถ้าซื้อต้องซื้อแบบนี้ครับ เอ็น ที ศูนย์แปดศูนย์สี่ เอ็ม นะครับสอง เอส ยู นะครับผมบางคนก็จะเรียกสองห้ากันนะตัวตัวนี้การสอง เอส ยู นะครับอ่านะครับเป็นมันมันเป็นไฟสองร้อยยี่สิบครับขาหนึ่งกับขาสามจะดูตรงนี้ครับเขาจะมีเลขโอเคอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่เพราะมันดำนะครับเห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ คือไล่ง่ายถ้าเป็นช่างเขาก็จะรู้อยู่แล้วหนึ่งกับสามเป็นไฟบางรุ่นบางยี่ห้อก็ไม่ใช่หนึ่งกับสาม หนึ่งกับสี่นะครับผมมันไม่เหมือนกันนะครับการซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนถ้ามันเสียตอนนี้เสียไม่เสียยังไม่รู้เดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คนะครับอาการของมันคือตัดการทำงานละลายน้ำแข็งแล้วเครื่องหยุดไม่ไปต่อง่ายๆนะครับผมอาการนี้คอมเงียบนะครับเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กเลยนะครับอ่าเสียบปลั๊กเลยครับมับ นี่เข้าไปนะครับเสียบปลั๊กชุบก็หมุนตามเขาเรียกว่าลูกศรมันนะครับ เราใช้ไขควงแบน นะครับไขควงแบน ค่อยๆหมุนตรงนี้ครับมันมีรูเป็นล็อกอยู่นะครับเป็น คล้ายๆว่าเป็นแฉกของมันอยู่นะครับแตะมาครับให้หมุนครับ หมุนไปเบาๆนะครับ อ่าให้แน่นให้ล็อกโดนล็อกอ่าอ่าแป๊ก อ่าได้ยินไหมครับไอ้แป๊กเดียวคอมทำงานทันทีนะครับโอเคนะครับอาการนี้ตัวนี้เขาเรียกว่า timer น่าจะไม่รอดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านบนว่าพัดลมหมุนหรือเปล่านะครับเปิดหมักขึ้นมาได้เห็นไหมครับ เนี่ยพัดลมหมุน คืออาการนี้ ถ้าเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นถ้า timer เสียเนี่ย ไม่ต่อการทำงานนี่มันมีอีกอย่างที่เสียก็คือ เจ้าพวก thermofuse ของมันนะครับแต่เฉพาะรุ่นนี้ของซิงเกอร์ช่างหนูทำมาหลายรุ่นหลายตัว ส่วนมากจะเป็นการเสียของ timer นะครับ อ่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนประเดี๋ยวถ้าเขาหมุนไปครบรอบเขาเรียกสิบสองชั่วโมงเขาก็จุดปึ๊กอยู่ตรงนี้ที่เก่าละลายน้ำแข็งแล้วเขาจะไม่ไปต่อนะครับคือการเสียคือเขาเรียกว่ามันหลายปีแล้วเขาเรียกเฟืองระบบเฟืองช่วงเวลาต่อช่วงนั้นอาจจะหักหักนิดเดียวมันก็ไม่ไปแล้วครับข้ามไม่ได้ไปไม่ได้ไฟมันก็ไม่แตะการทำงานต่อต่อไปนะครับอ่าทางหนูถอดปลั๊กก่อนนะครับเดี๋ยวเอามาเปลี่ยนนะครับ หมับนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวทางหนูไปเอาเจ้า timer ก่อนครับ ช่างหนูก็พอมีอะไรถ้าไม่มีอะไรถอดไว้สำรองก็ซื้อใหม่ก็ได้เดี๋ยวนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับผมนี่ช่างหนูใช้อะไรถอดนะครับตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันตรงกันหรือเปล่า นะครับน่าจะตรงนะครับผมอ่านะครับเราดูตัวนี้ครับ เอ็น ที นะครับศูนย์แปดศูนย์สี่ นี่ครับ เอ็น ที ศูนย์แปดศูนย์สี่ นะครับตรงกันนะครับผมอ่าโอเค ถึงต้องเสียบแนวคว่ำ นะครับถ้าถ้าเราไปกลับข้างเห็นไหมครับไม่ได้ เห็นไหมครับมันก็ ไอ้ร่องริมนี้มันจะไปทิ่มตรงนี้นี่เห็นไหมครับนี่ดำๆมันก็เข้ากันไม่ได้ นะครับดูทิ้ง แต่มีอีกรุ่นนะครับ ของซัมซุงนะครับตัวนั้นต้องระวังนะครับแล้วแกะมาสภาพไหนต้องขีดเส้นเอาไว้ถ้าอย่างนั้นหลงทางนะครับยี่ห้อซัมซุงรุ่นเก่ามันเป็น timer เหมือนกันนะครับผมอ่าทีนี้ครับเราใส่ตัวนี้ไป นี่ครับ แล้วก็ใส่ไว้อย่างเก่าหรือจะทดลองก็ได้ ว่าครบรอบแล้วมันจะตัดหรือไม่ตัดมันจะต่อหรือไม่ต่อนะครับแต่ส่วนมากทั้งที่หนูทำจากพวกยอด National นี่หลายๆตัวส่วนมากจะเสียนี่ครับ ตามรุ่นเขาเรียกหมดอายุไขของเขานะครับผมเดี๋ยวสรุปจะประกอบไปเลยนะครับใส่ก็ใส่ตามล็อกเอ๊ะมาไงก็ไปอย่างนั้นครับ ก็ย้ำจังครับสรุปว่าทำอะไรต้องสังเกต เราถ้าเราสังเกตแล้ววิเคราะห์ดูแล้วเราจะ จำในส่วนนั้นนะครับผมล็อกครับใส่ไว้อย่างเก่า ใส่ไปเลยครับ ล็อกไปเลยนะครับผมเพราะว่าส่วนมากรุ่นเก่าๆนี้ ถ้ายังคอมยังอยู่เขาเรียกคอมยังใช้งานได้อยู่เนี่ยมันมีสองอย่างสองระบบ ก็จะเพื่อจะเป็น ไม่คอมเสียก็ timer ตัวที่ผมช่างหนูเปลี่ยนนี่แหละครับผม ทำอะไรต้องใจเย็นนะครับอย่าใจร้อนอย่างเดียวนะครับผมเสร็จเรียบร้อย ก็เอาไว้อย่างนี้อ๋อไปเข้ารุ่นอ่างแงกมันดันเข้าไปครับอ่า อ่าคนกับข้ามล็อกให้ออกมาตรงนี้นะครับผม ต่อไปก็เสียบปลั๊กนะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กแล้วก็จะทำงานทันทีนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นครับช่างหนูได้ตรวจเช็คแล้วครับเกี่ยวกับ timer ตัวที่หนูเปลี่ยนนะครับเสียบปลั๊กครับมับเข้าไป เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้คอมเราใช้งานไปแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ารอครับเสียง เจ้า overload ตัดแป๊กอีกสักครู่ครับเดี๋ยวก็จะทำงานต่อนะครับ ทำอะไรอย่าใจร้อนครับ ใจเย็นอย่างเดียวครับมันก็จะทำให้ไม่เสียงาน บางทีใจร้อน ไปก็เขาเรียกว่าวางยาตัวเองนะครับผม อย่างเช่นอาการเนี้ยพอเสียปลั๊กไปแล้วเสียงอีเลนแป๊กอ่าทำไงอะอะไรเสียเยอะไม่ใช่ครับใจเย็นก่อนรอก่อนครับประมาณสักสองสามนาทีนะครับ เห็นไหมครับ ทำงานต่อ นะครับผม ก็ง่ายๆครับก็สรุปง่ายๆถ้าถ้าตู้เย็นรุ่นนี้เก่าๆรุ่นเก่าอย่างนี้อันนี้เป็นยี่ห้อของ National แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Panasonic นะครับเพราะว่าเป็นตระกูลของเขาเริ่มแรกทีเดียวก็มาเป็น National แต่ปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนเป็น Panasonic นะครับบางท่านก็อาจจะไม่รู้ครับผมว่าของยี่ห้อใครยี่ห้อมันสรุปแล้วก็ อาการตัดไม่ต่อนี่ครับเจ้า timer ตัวนี้ครับ เรียกมันบ้านเขาเรียกนาฬิกานะครับบางท่านอาจไม่เคยเห็นว่าเอ๊ะตู้เย็นมีนาฬิกาด้วยเหรอนะครับบางคนยังไม่ทราบว่าตู้เย็นโนฟอสสองประตูไม่มีน้ำแข็งแต่ดูคลิปช่างหนูแล้วช่างหนูทำไว้หลายคลิปครับเพราะตู้เย็นโนฟอสนั้นมันมีระบบน้ำแข็งอยู่ด้านในนะครับผมดังนั้นมันก็ทำความเย็นไม่ได้นะครับผมเข้าใจตามนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ง่ายๆครับมันจะสั้นสักหน่อยเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ อ่าดูครับเพราะว่าพัดลมก็ต้องหมุนนะครับ เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวสักประมาณสักชั่วโมงกว่าช่างหนูจะพาเปิดดู ว่า เดี๋ยวควันก็จะออกมาเนี่ยไอเย็นออกมาแล้วนะครับผมง่ายๆอันนี้เขาเรียกว่าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับผมเพราะว่ายังอยู่ได้ยาวเสียงคอมเขาก็นิ่งแน่นอนเลยครับ อ่านะครับการปรับนี้เราก็ที่ช่างหนูทำมาหลายคลิปนะครับผมนะครับปรับมันเล็กน้อยจัดอันนี้มันจะตัดไวแล้วก็ปรับไปกึ่งกลางเลขสองเลยนะครับผมแค่นี้ เอาตามนี้นะครับก็ปล่อยอย่างนี้ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ นี่ ดูต่อเนี่ยก็เลขสองเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะใช้ thermo ควบคุมด้านล่าง ง่ายๆเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมง ช่างหนูจะพาพาดูว่า ความเย็นจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปไปอีกครั้งนะครับผมอีกหนึ่งชั่วโมงมาดูกันนะครับว่าเปลี่ยนตัวเดียวก็จบแล้วนะครับผมโอเคครับ ทนอยู่นานหลายปีน่าดูเลยสามสิบกว่าปี ไม่เคยซ่อมยางก็ดูดดี เป๊ะเลย ครับผมก็ผมก็เลยทำอะไรเรื่อยเพลินไปประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าความเย็นเป็นยังไงนะครับนี่ครับผม อ่าเปิดไปเลยนะครับผม เออเห็นไหมครับ ก็เห็นไอเลยนะครับผม เพราะว่า ขณะนี้ความเย็นแน่นอนที่สุดนะครับเห็นไหมครับจากไอจากใบพัดลมออกมาแล้วก็เห็นได้ชัดเจนเลยครับผม เห็นไหมครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการตัดนะครับระบบอย่างนี้มันใช้เทอร์โมควบคุมตัดแน่นอนนะครับอยู่ด้านล่างครับ ด้านบนเย็นและด้านล่างก็คงจะไม่มีปัญหานะครับผมได้ครับเย็น เขาเรียกว่าเย็นแบบนี้ฉ่ำเย็นฉ่ำแน่นอนเพราะว่าพัดลมมันปล่อยความเย็นมาด้านบนลงด้านล่างนะครับก็สรุปง่ายๆนะครับสาเหตุที่มันตัดละลายน้ำแข็งแล้วไม่ต่อก็นี่ครับคือเจ้านาฬิกาหรือ timer ภาษาช่างเรียก timer นะครับผมคือมันเสีย แบบเฟืองมันอาจจะบินอะไรอย่างมาใช้งานมานานหลายปีนะครับผมก็เปลี่ยนแล้วตัดปัญหาเรื่อง ระบบการที่ตู้เย็นตัดละลายน้ำแข็งแล้วไม่ต่อนะครับผม โอเคนะครับก็คลิปนี้ช่างหนูก็มีเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูเลยนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับผมโอเคนะครับน่าจะจบเพราะว่าข้ามวันแล้วถ้าเกิดรอข้ามวันก็เปิดเย็นปกติก็คือจบนะครับผมเพราะว่าระบบละลายน้ำแข็งก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ นี่ เห็นไหมครับ ชัวร์ครับ ถึงแม้อายุการใช้งานยาวไกลตกสามสิบปีสามสิบกว่าปีนะครับผมก็โอเคยังไปได้อยู่ครับเรื่องประตูเรื่องยางเยิงยังโดดดีนะครับผม นี่โอเคเลยครับ คอมก็เดินนิ่งนะครับผมยังอยู่ในงาน ยาวไกลเชียวทีเดียวครับ แทบไม่ได้ยินเสียง